วันนี้มาชมชาโลเล่ ชาโลเล่เลือดร้อย ตัวไม่สูงมาก แข้งขาใหญ่อย่างกับควายเลยครับ แต่อาจจะตกน้ำเลี้ยงหน่อย อาหารไม่ค่อยมีหน้าแล้ง หญ้าน้อย ตัวเล็ก ตัวผู้เหมือนกันครับ เป็นเลือดนอกครับ มีทั้งบัวบามั่นแดง บามั่นแดง ชาโลเล่ พี่น้องเกษตรกรบอกว่าวัวตอนนี้ราคาตก ก็เลยมาดู ยังรอเจ้าของอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดราคาไหน วัวเจ็ดตัว เจ็ดตัวครับ เจ็ดตัว ตัวผู้ สี่ตัว ตัวเมียสามตัว ยังไม่ทราบราคาเลยครับ ชาโลเล่บ้านๆ หรือชาโลเล่บ้านนอกเราครับ ส่วนนี้จะเป็นเลือดร้อย เลือดนอกเลยครับ ต้องรอเจ้าของก่อน ว่าเขาจะเปิดราคาไหนครับ ตอนนี้เจ้าของยังไม่มา เห็นเขาบอกว่าในตลาดมันถูก มันถูกจริงไหม ต้องรอดูราคาก่อนครับ ว่ามันจะถูกหรือมันจะแพง วัวก็ผอมมากครับ น้ำเลี้ยงไม่ค่อยดี หญ้าไม่ค่อยมีครับ มันแห้งซะเหลือเกิน แล้งซะเหลือเกิน ฝนก็ไม่ตก อากาศหนาวหนาวร้อนร้อน ครับ ตัวนี้น่ารักมากครับ แข้งขาใหญ่ ถ้าเป็นควายสวยงามนี่โอ้โห สุดยอดเลยตัวนี้ ทำเนื้อทำตัวเข้างานประกวดได้เลยครับ แข้งขาอย่างดี ถ้าเปรียบเป็นควายสวยงามนะครับ เขาเรียกว่าควายอุทัยเลยนะครับตัวนี้ <laughs> แต่นี่เป็นวัว ราคาวัวจะเป็นยังไง รอเจ้าของก่อนนะครับ อาหารก็แทบจะไม่มีเลยครับ ดูเลย เป็นรางเปล่าๆเลย ตัวเล็ก น่ารักมากครับ สมัยแต่ก่อน ราคาวัวชาโลเล่นี่จะดีมากครับ แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นราคายังไง เป็นชาโลเล่ธรรมดา น่าจะหมื่นกว่าบาทครับ สองตัวนี้ แต่ส่วนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นราคาไหน ต้องดู ต้องรอดูเจ้าของครับ ว่าเขาจะว่าราคาไหน เอาสำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ กดติดตามด้วยนะครับ